ตอนแรกหนูก็เป็นสีดำ ทำไมตอนนี้ ดูสิ หนูมีสีเทาแซม หนูออกดำเทา เด็กชายบุญรอด ขนเธอ ดูค่ะดู ดูขนน้อง อันนี้มันอยู่ในที่มืดนะคะ ดูดูค่ะ ดูสีน้องตอนแรกตกใจ นึกว่าน้องขนร่วง เอ๊ะ จับดูก็ไม่ใช่ น้องมีสองสีจากตอนแรกดำปีเลยทุกคน ดูตอนนี้สิ แต่น้องเป็นแมวฉลาดมาก พอเรียกบุญรอดปุ๊บโดดพุ่งมาหาเลย อันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วเพิ่งหยุด เด็กๆก็เลยนอนเล่นค่ะ ดูสีเขาสิคะทุกคน ดูสีใกล้ๆเลยค่ะ อืม ดูสีใกล้ๆเลยค่ะ
Hello?
ความนอน อืม